วัสดีค่ะพี่น้อง
อันนี้
สวัสดีค่ะพ่อนนท์สวัสดีค่ะ
ต้องขับกลับได้ล่ะเพราะแต่ตอนนี้มันเข้าเกียร์มันได้เกียร์มันเข้าเดี๋ยวรถมันติดอยู่
มันเป็นหยังค่ะสาเหตุ
สาเหตุว่ามันเบรกแล้วมันดึงซ้ายพอดึงซ้ายแล้วมันก็
เบรกล็อกบ่เฮ้ยจังใด
ลงไป เหยียบขอบฟุตบาทแล้วมันหักหักไม่ได้
อ๋อหักคืนไม่ได้
มีคนหน่อยว่าพวกเข้าแล้วพวกเขาขวดพวกขวดที่ไหน มาจะขอเป็นคนแม่ขอพวกแม่
เหตุเกิดประมาณบ่ายโมง
ลา ลากะลา
ประมาณบ่ายโมงเส้นใดก็ค่ะ
โอ้ปะนั่น
เย็น
เส้นเสมาโพนทองเฮานี่บ่
แม่นครับเสลภูมิโพนทอง ออกจากเสลภูมิมา4-5 โลนี่
มีผู้ใดเจ็บบ่ค่ะพ่อนนท์ไม่มีคนเจ็บนะคะ มาเด้อก่อนเด้อนะมาเด้อก่อนเด้อ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งพ่อนนท์ แล้วก็แม่บีนะคะแล้วก็ทีมงานสุขุสุขคนค่ะ
นี่ของอาจารย์สายันครับเดี๋ยวเรามาซอยช่วงที่เขาไปซ่อมแซมไหนยี่ประมาณจากที่พวกเครื่องเดือนพุ่นบ่
ว้า
ที่ว่า10กว่ามื้อ
มันพังค่ะ
เขายังไม่รู้ว่าเป็นอีหยังนะก็
อืม
ไปได้เห็นตู้ลำโพงแตกเห็นยังไง สั่งใหม่มาใส่ครับ
ก็จะมีการซ่อมแซมนะคะก็จะเอา
ครึ่งเดือนว่าซั่นพ่อนนท์ว่าพี่น้อง
สำรองมาช่วยก่อนค่ะ
สายันซาวไปกับเราครึ่งเดือน
ใช่ค่ะครึ่งเดือนแล้วอ้าวสวัสดีค่ะพี่ปอมแปมอุ้ยงามนะช่วงนี้เหมือนนางพญาเลยลูก
แน่นอนค่ะแม่ช่วงกลางคืนหนูเริ่ม
เลิศเลิศมาก
เปล่งแสงค่ะ
ใช่ตอนกลางวันก็ปิดไฟไว้ก่อนใช่ไหม
ตอนกลางวันมันเหมือนผีเสื้อกลางวันกลางคืน
ยามกลางคืนปิดไฟไว้ก่อน <laughs> โอ้ยไม่ยามกลางเว้นปิดไฟ
ยามมื้อเช้าคือหรี่ไฟลง แม่น
ยามกลางคืนเนี่ยออกแสง
แม่นค่ะแม่
นี่ดีที่สุดค่ะ
คือจั่งแมงหิ่งห้อยนี่ล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อยุทธสวัสดีค่ะ
อีพ่อสวัสดีค่ะ อูอีพ่อสิว่าหนูให้ฟัง
เนี่ย
จากคอมเมนต์240คอมเมนต์มีคนคอมเมนต์นั่น4คนแหมหนูเลยว่า อันป๊าดเพิ่นคือบ่ว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้แท้ว่าซั้น FC ไปตะลมบัดนี้สิมาดราม่าอิหยังซุมมันตายเพิ่นคือสิบ่เอิ้นนิมนต์พระว่าซั้นซุม FC ไปตะลมแม่นว่านั่นล่ะซุมนี้ว่าจั่งซี้แต่อีพ่อก็บ่ถูกดราม่าอยู่ดราม่าก็คือต้องมันหลายอันนี้
สวัสดีค่ะพี่ไม้สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ
แม่หนาวมากหนูหนาวมากเลย
มันเย็นมันบ่ลม ถ้ามันลมนี่มันสิคักอยู่แม่ว่า
พ่อสวัสดีค่ะพ่อผู้ใดกัดแขวเว้าค่ะ
เอาแขวออก
แม่ปวดแขวโอ้เฮ้อเอาแขวออก
ไม่ไปเอาออกตอนนี้กำลังกัดในผ้าก๊อซ
โอ
เอ้าอีหลีบ่พ่อ
หนู้ว่าแต่มีอหย่างในใจกับนางเอกปอมแปมเนี่ยค่ะเห็นกัดแขวเออกัดแขว
บ่ได้สิตีกัน
นึกว่ามีเรื่องในใจกันใช่ไหม
ตอนนี้กัดผ้าก๊อซกัดเลือด
กัดพักก่อนอ๋อพ่อยุทธถอนอาวุธลับแล้วนะคะ
เอาพ่อไปถอนฟัน
แม่นค่ะถอดเขี้ยวแล้วค่ะ
ถ้าถอดเขี้ยวแล้ว
แมนแมนค่ะ
อุตส่าห์บ่เว้าแล้วแม่ก็อุตส่าห์บ่เว้าไม่ใช่ถ้าเอาไว้ก็คือปวดเป็นตาสั่ง
แมนแมน
แม่แตก
ต้องเอาออกอย่างเดียว
แตกครับ
แม่นจ้ะ
ปวดแขวล่ะเริ่มบินล่ะ
คนละยางรัดพวกแม่น้ำไปพุ่น
เริ่มบินล่ะเพราะว่ากินนั่น กินบักม่วงก็มีผลเดะมันกัด
อุ้ยสมัยก่อนนี่ยำในบักขามทั้งยำไปทั้งบินไป
แข้ว จ้าจ้ะพี่น้องครับพี่น้องมาตั้งแต่ เพิ่นว่ามาปูสาดตั้งแต่คณะว่าหันบ่ได้เศร้าวันเตยล่า
บ่ค่ะบ่ได้กู้ศาสตร์เลยค่ะ
แม่นค่ะ เป็นพยาธิให้ได้ค่ะ
เออ
นำกัน
วันตีกัน
เป็นพยาธิฮะ
วันตีกัน
ตีกัน
ล้มเป็นเหตุ
เอา
เจ้าป่วยเราล้มมาแล้วมาปิว
โอ้อยู่ศรีเกษบ่พ่อ
นี่อะไรอย่างนี้เหรอ
เอาอยู่นี่น่ะ
เออ
แม่นค่ะ
ล้มปิวมาเดี๋ยวนี้ผู้ไม่เขาจะมาเห็นมันเป็นเรื่องอะไรแล้ว
มันเป็นเดินก็เลยปูโอ้ยตาย
แมน ซุ้มเก่าแล้วมาหาว่า
ง่ายศาสตร์
ผู้ไม่ง่ายสัตว์
แท้บ่แม่นมื้อนี้ก็เลยลมก้อน
ผิดตีกัน
มื้อนี้
อุกกาบาตก็เลยหลาย
ก็ตีกันอีกเด้บ่แม่นสิบ่กัน
พูดหน่อยๆนะ
มื้อนี้ก็เกียบตีกัน
ได้ยังกินเนาะ
ผู้น้อยๆกินหยัง
เป็นโรคพักบ่ได้มื้อนี้
โซเฟียค่ะ
มื้อนี้ว่าสิออกจากโรงเรียนมาปูสาดไว้อยู่ย่านเขา
โซเฟียค่ะ
ย่านลมพัดปิว
บ่ทันแล้วตีกันอีกแล้วเนี่ยตีกันอีกแล้ว
ค่ะยายก็มา อิหยังก็
ฝรั่งน้อย
ดอกอิหยังก็ดอก
มื้อนี้บ่ได้ตีกัน
จักค่ะ
วันนี้ไม่เอาพี่สาวมาด้วยเหรอลูก
พี่สาวดูน้องค่ะเมื่อวานนี่ตีกันบ่เขาจะว่าอยู่นี่สาดลมมันพัดสาดบาดนี้หมู่มาใหม่เพิ่นว่ามันเดินบ่มีไผปูกับปู
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
หมู่เก่าเพิ่นว่าหมู่ใหม่ฮื้อสาดแท้บ่แม่นลมลมฮื้อ
ลมมันแห้งอีหลีมื้อวานอยู่ศรีสะเกษมันบ่ลมยก
มื้อนี้อุกกาบาตก็เลยตก
แม่น
หลายค่ะมื้อนี้มีแต่ก้อนหินซ้ำบ่น้ำอันซุ่มแตกเต็มสาดแม่แม่ละขึ้นจากหัวมันสิไปอยู่แก่ <laughs> รถยำรถเหยียบแหมแตกตอนน้อยๆแหมเต็มสาดอยู่ บ่ลมเด้อพี่น้องบ่ลมมื้อนี้แต่ว่าหนาว
ลำโพงอุบลสายันซาวลง แต่สิไปนั่งสบายตอนไหน
มื้อนี้มีลำถวาย ก็เป็นงานงิ้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วลำโพงมาแล้วนะคะ ลำโพงมาแล้ว กำลังจัดแต่งหยังค่ะ กำลังวางฉากวางอะไรนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะลำโพง ทีมงานคุณภาพอีหลีพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
แม่นค่ะ
เอาปิดหูหนูไว้ค่ะปิดหูหนูแล้วพุ่นน่ะ
นี่นะคะติดตั้งลำโพงเราเรียบร้อยค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เหลือฉาก
พี่มาอย่าเดินไปใกล้นะลูกเหล็กยังไม่
ค่ะ
นี่
นี่แหละค่ะพี่น้อง วินาทีที่ทุกคนรอคอยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่
ขอบอกเลยนะคะว่าของกินเยอะมาก แม่ไม่ได้อะไรมากินเลย
เบิ่งคนเนี่ยพี่น้อง
ยัง
อันนี้ยังไม่ทันได้ check sound นะคะพี่น้อง
บ่พระท่านได้เช็คเศร้า ค่ะ <laughs>
เมื่อกี้นั่งอยู่หันมีพี่น้องมาถามว่าให้ถามเนี่ยครับพอดีว่าบ่มีบ่อนยางบ่มีบ่อนอยู่ครับบ่มีบ่อนนั่งก็เลยว่าถ้าจะเข้าเด้อค่ะถามทางเจ้าภาพก่อนว่าสิทุบกำแพงออกให้เพิ่น <laughs>
แอดมินกำลังหาทางออกให้นะคะ
ตั้งลำโพงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยค่ะปิดหูหนูไว้แล้วค่ะ
แม่น สวัสดีค่ะอันนี้ทีมงานมากับลำโพงแม่นบ่ค่ะขออนุญาตเด้อค่ะอันเดินทางมาตั้งแต่จักโมงค่ะ บ่าย 3จากอุบลบ่ค่ะ
อุ้ยหนาว มาเด้อผู้ใดอยากหนาว อุ๊ย ลิฟต์ท้ายังอ่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
มานะเพชรบ้านแพงขอกลับลงกลางใจแฟนยังจำได้ไหมออกเดินสายทั่วที่ฮะ
พ่อ มา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอตอนลงรถบ่แม่นสภาพนี่เด้
เอาว่าแม่น้องมานะได้นั่น
<laughs> เอาบ่แม่นซะบ่
น้องเขา
ร่างปลอมแม่นติ
นี่มานะมาแล้ว
โอ้บ่แม่นเขา อันเห็นอยู่ดากรถอุญูอัญะนั่นบ่แม่นเขา
แม่แม่ไทยนี่แน่แม่น้องมานะขอถ่ายรูปแน่แม่เพิ่นว่า
คน มาค่ะมา บ่แม่นบ่บูเจ้าของไปขอทานนำแม่เพิ่นคือได้บ่ลูก
แม่น้องมานะตัวจริงเป็นจังไดแม่
เหมือนกันใน YouTube นั่นแหละ สวยหล่อ
แน่
โอ้ยบ่อยากพากตอนลงรถใหม่ๆล่ะลี่อยู่ว่าซั่น
ก็ว่า เอาผ้าห่มออก
เออเอาผ้าห่มออกลูกเอาผ้าห่มออก
เอาใหม่เอาใหม่พี่ไปถามเอาใหม่
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
อีหยังตีว่านสิแก้ผ้า
อย่าว่าสิแก้ผ้าออกกล้องได้นี่
บอ
แม่ก็ว่ามันสิแก้ผ้า
เอายังพี่เอายัง
เอาละเอาเลยไหมคะ อ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ โอ้
<laughs>
ว่าหนาวบ่ค่ะ
บ่หนาวอันมาเช็ค เพื่อนเพื่อนพี่ๆซื้อว่าเขาจะไปรับถวายตอนไหน
โอ้เกินได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน
อันตุ่มผ้าห่มคือเก่านั่นน่ะหนาวแทนไหมคะ
นะ
เดี๋ยวน้องจะไม่สบายนะคะ
มานะเพชรบ้านแพงค่ะ
นี่นะคะ หลายๆคนถามหานะคะฝรั่งน้อยเรานะคะ นี่ค่ะพี่น้องโซเฟียค่ะ สวัสดีค่ะ นี่
ไปย่างไปย่างไปจนกลับได้มาอันเดียวนั่น เออกับพิซซ่า
ได้มาอันเดียวอ่ะ
พิซซ่าน้อยสองตอน
โอ้ บ่กินข้าวบ่น่ะ กินแต่นั่นก็อยู่แล้วแม่นบ่
เต้นใหญ่บ่ได้อ้อมค่ะ เขาข้างหลังเด้ออย่าเข้าข้างหน้าเขาผู้ใดสิมา
แล้วบอกข้าเจ้ามันมีทาง รถ
ต้องจอดข้างหลังนะคะวันนี้เราจอดรถข้างหลังค่ะ หลังเวทีหลังเวทีก็มีหม่องจอดรถนะคะ อันคือบรรยากาศ อันนี้เราอยู่หลังเวทีค่ะแล้วก็ อยู่เต็นท์รวมค่ะส่วนมากหม่องอยู่กะโซเฟียสิอยู่เต็นท์รวมค่ะบ่ได้อยู่เต็นท์
นี่พร้อมแล้วนะเนี่ย
แยกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปประจำนะคะ เราบ่ได้ไปประจำเราก็ต้องอยู่เต็นท์รวมซะก่อนนะคะ เอาไว้ปิดเทอมพู้นล่ะค่ะจั่งสิ อยู่เต็นท์ เจ้าของ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะเดี๋ยวเบิ่งแล้วเนาะวิธีการยกลำโพง ระบบไฮดรอลิกเรา โอเคค่ะสักพักจะ check sound ค่ะ